จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่ได้ไข่มาเนาะจ้าขุดไข่มาเมื่อคืนนี่เกือบ3ขีดเนาะจ้าพี่น้อง บัดที่นี่ก็สิมาทำการอบไข่เนาะจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเอา ดินฮองทั้งตูดมันนะจ้า เอาดินฮองลงไปเนาะจ้า แล้วก็สิเทกาบบักพร้าวลงเนาะ เทอัน แกบดำไหมจ้าเอาแกบดำใส่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอานี่ออกกัน เทแกบดำลงนะจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีแกบดำก็เอาดินเหนียวจังซี่ก็ได้จ้ะดินเหนียวดินหรือดินนั่นร่วนธรรมดาก็ได้จ้ะเอามาใส่เนาะ ใส่แล้วเราก็ตอกให้แน่นๆเด้อจ้ะพี่น้อง เอาดินโปะหน้าเพิ่นไปจักหน่อยเนาะ ที่เราใส่ดินหรือว่าใส่ พวกแกบดำอิหยังลงไปทางล่างก็เพื่อที่จะ อัดดินให้มันแน่นๆเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็บ่ให้มันนั่น เวลามันฟักมันอีได้บ่ดุดไปทางล่างเนาะจ้ะมันอีได้ดุดขึ้นเทิงเนาะ อันนี้เราก็ เอาดินใส่แล้วเนาะพี่น้องแล้วเราก็เอา หาขวดเอาอิหยังมาตอกให้มันแน่นๆแหมจ้ะ เพื่อที่สิกันเวลาที่เขาเบาะ ให้เขาบ่ลงไปทางล่างให้เขาขึ้นมาเทิงๆแทนจังซี่แหมจ้ะ ก็สิสั่นๆแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ตอกแน่นๆเนาะ ก็สิเฮ็ดให้การฟักไข่นี่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โปะไว้ จ้าเราได้มาแบบนี้แล้วเนาะ วันนี้เราก็เลี้ยงไข่เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน กะว่าเอาให้ทั่วก่อน เฮ็ดให้แน่นๆ นี่เราก็เลี้ยงไข่ เทลงไปเลยก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง3ขีด พยายามอย่าให้มันทับกันเด้อจ้ะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็ได้มาชุดแรกเด้อจ้ะเก็บไข่ชุดแรกเนาะได้เกือบ3ขีด เหลืออีกนิดเดียวก็สิ3ขีด ก็เลยมาทำการเพาะก่อนย้านเพิ่นขึ้นราจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่ามันชื้นเนาะ มาฟักไข่ไว้ก่อนดีกว่า ก็อีกประมาณ 7 มื้อจ้ะ ก็สิพยายามทำกรงเพิ่นให้แล้วเนาะ พยายามเลี้ยงอย่าให้มันทับกันนะจ้ะพี่น้อง กระบะก็สิล้นไปบ่ น่าสิพอได้อยู่จ้ะ เพื่อการเพาะที่มีประสิทธิภาพเนาะพี่น้องเนาะ พยายามอย่าให้มันทับกัน กระจายกระจายเนาะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง 3 ขีดแล้วจ้ะ ถือว่าหลายคักเนาะ ได้แล้วนะจ้ะ บัดทีนี้เราก็สิเทขุยบักพร้าวลงเลยเด้อจ้า ขุยบักพร้าวหมู่เพิ่นให้มาพอดีเนาะ ตอนแรกว่าสิเป็นหาซื้อพี่น้อง พอดีเพิ่นมีเนาะ ใส่ขี้บักพร้าวลงไปเลย โปะโปะโปะ กะว่าอย่าให้ไข่เพิ่นโผล่แหมจ้ะ ต้องฟ้าวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะได้ไข่มาแล้วเนาะ ย้านไข่เสียหาย ย้านมด ย้านอิหยังมาขึ้นเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดให้ไข่เราเสียหาย ถ้าเราไปซื้อเพิ่นก็สิขีดละพันคือเก่าแหมจ้ะ เราได้แล้วเราก็ต้องฟ้าวเฮ็ด เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวเราต่อไปเนาะจ้า เราก็ต้องสู้กับมันไปพี่น้อง หารายได้เสริม ในเมื่อมันได้ไข่มาแล้วก็ถือว่าเราโชคดีแล้วจ้า บัดทีนี้พอแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ทำการฉีดให้มันซุ่มเลยเด้อจ้า หรือถ้าสิเป็นเอาขวดเจาะฝาก็ได้เด้อจ้า แล้วก็โรยน้ำลงไปเลย ให้ซุ่มเลยเด้อจ้า ให้เปียกเลยเนาะ โอเคจ้า แล้วแล้ว เปียกแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็สิเอาทำการใส่ถุงพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็มัดปาก แล้วก็เอาไปตากแดด ตั๊กแตนปาทังก้านี่ก็คือเวลาเฮาเพาะไข่เพิ่นเนาะ เฮาบ่มไข่เพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นสิมักร้อนชื้น ก็คือว่าในเมื่อเฮาได้เฮ็ดให้เพิ่นชื้นได้แล้ว แล้วบัดทีนี้เฮาก็สิเอาเพิ่นไปอบเนาะจ้ะ ใส่ถุง ใส่ถุงบ่ถนัดเด้อพี่น้อง มือเดียว ทำการใส่ถุง ถ้าผู้ใดมีถุงใหญ่ก็ดีเด้อจ้ะ แต่ผานกเค้าใส่ถุงน้อยเนาะ มันสิพอดี มันพอดี เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ถุงแล้วเนาะ แล้วเราก็สิเอาไปตากแดดเด้อจ้าพี่น้อง ก็เอาตากกลางแดดเลยนะจ้า มัดปากเนาะ เอาเชือกฟางมัดปาก ตากแดดไว้จั่งซี้ คันถ้ายามมื้อคืนก็เก็บเข้าฮ่มปกติเด้อจ้า แต่ว่าให้หดน้ำเช้าแลงเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อที่สิบ่ให้ไข่แห้งเนาะ เราก็เปิดเบิ่งว่าถ้าไข่แห้ง เราก็ฉีดน้ำเด้อจ้า เช้าแลง เช้าแลงก็ประมาณ 15 มื้อเด้อจ้า ไข่มันสิเพาะออกมาเป็นโตเนาะ อันนี้สำหรับหน้าหนาวเด้อจ้า 15 มื้อ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็อยู่ประมาณ 5 ถึง 7 มื้อจ้ะ มันก็สิเริ่มแบบว่าแตกตัวอ่อนออกมาเนาะจ้า จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขั้นตอนของการเพาะ บ่มไข่ของตั๊กแตนปาทังก้าผานกเค้าบ้านเฮาเนาะจ้า จ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า